ปรึกษาอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นไม่ได้คุยเลยค่ะ ตั้งแต่เห็นดราม่าเพราะว่าน้องก็ทำงานหนักมากอะไรเงี้ยฝ้ายเองฝ้ายก็ทำงานหนัก
อืมโอเคแล้วก็หลังจากที่เกิดขึ้นเห็นเพิ่งลงรูปคู่กันอันนี้ได้คุยกันไหมหรือว่าพอมันผ่านไปแล้วก็
อ๋ออันนั้นถ่ายงานด้วยกันค่ะ ถ่ายงานด้วยกันแล้วก็เลยได้แบบถ่ายรูปด้วยกันเพราะว่าวันนั้นมีงานคู่กันค่ะ
ก็คือไม่ได้ ค่ะก็คือไม่ได้เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
ก็ ไม่ได้คุยค่ะ เพราะน้องเองก็น้องก็ไม่ได้เอ่ยอะไรขึ้นมา เพราะเราก็ไม่อยากแบบ อยู่ๆไปถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเขาอยากเล่าเขาคงจะเล่าเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าอยากเล่าก็เดี๋ยวเล่าเอง
ถ้าย้อนกลับไป เราก็สนิทกับคนที่พี่ณวัฒน์แขวนไว้เออ
อันนั้นฝ้ายชัดเจนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราเป็นพี่น้องกันแต่ว่า
เออ
มันก็จะมี moment ที่แบบเฮ้ย
ยืนติดยืนชิดกันนิดนึง
เล่นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนมองอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกของฝ้ายกับน้องก็คือไม่ได้มีอะไรใช่ค่ะ
เออ ก็คือชัดเจนอยู่ตั้งแต่ทีแรกแล้วส่วนใครจะจับแบบว่าจิ้นกันก็แล้วแต่เขา
ถ้าใครอยากจะมองเป็นความน่ารักเป็นความสบายตาของแต่ละคนก็ยินดีมากๆค่ะแต่ว่า
แต่เราก็เห็นใช่ไหมว่าเขาจิ้นกันแรงมากกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
เห็นค่ะ
เออ
ก็น่ารักดีน้องก็น่ารักดีคือเราก็ดูเห็นน้องมาตั้งแต่ตอนที่น้องประกวดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าน้องก็ไม่ ได้แปลกอะไรถ้าแบบ คนจะมองว่าเออจิ้นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความรู้สึกฝ้ายคือฝ้ายไม่ได้มีอะไร
เออ แต่มันจะ
ถ้าความรู้สึกฝ้าย คือคนเรารสนิยมความชอบเนาะ วันนี้อาจจะแบบอย่างฝ้ายเอง บางทีก็รู้สึกว่า วันนี้ไม่ได้อยากแต่งแบบวันนี้ไม่ได้อยากใส่กระโปรงแต่วันนี้ก็อาจจะอยากใส่ซีทรูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ความรู้สึกคนเรามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ้าใครจะมองยังไงอันนั้นแล้วแต่บุคคลอย่างพี่ณวัฒน์มองอีกแบบ แฟนคลับมองอีกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลก
เออ
ถ้าใครสบายใจที่จะมองแบบไหนก็คงเป็นแบบ
ก็แล้วแต่มุมมองของส่วนแต่ละบุคคล
ใช่ ใช่
ตอนนี้
ก็ยังปกติดีค่ะหัวใจว่าง
อืมมีไหมมีคนคุยอยู่ไหมตอนนี้
ไม่มีอะไร ก็คุยไปเรื่อยๆมีใครคุยก็คุยจนกว่าจะแบบคุยก็คุยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยไปก็คือไม่ได้แบบ fix ว่าจะต้องเป็นยังไงถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ใช่เดี๋ยวก็ใช่
อืมแล้วรู้สึกยังไงกับกระแสที่มองว่าทำไมพี่ฝ้ายหล่อขึ้นทุกวันเลย
จริงเหรอฝ้ายติดขนตาแน่นมากเลยนะเห็นปะ
แต่ก็ยังมีความเท่แบบออกมาอยู่
อ๋ออาจจะเป็นเพราะสไตล์การแต่งตัวด้วยแต่ว่าฝ้ายก็บางทีก็ใส่กระโปรงเหมือนกันนะคะบางทีก็ใส่กระโปรงบางทีก็ใส่แบบ กระโปรงสั้นกระโปรงยาวอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ชอบแต่งตัวสบายๆทะมัดทะแมงมากกว่าค่ะ
แล้วก็เท่ขนาดนี้ผู้ชายมีสิทธิ์ไหมที่จะมาเป็นคนของหัวใจ
ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วแต่แค่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแบบ
ได้หมด
รู้สึกสบายใจเวลาที่เราได้คุยกับผู้หญิง เพราะว่ามันแบบมันอ่อนโยนมันแบบมัน
เขาดูน่ารักใช่ไหม
ใช่ๆแบบ น่าจะเข้าใจเราง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว เราสบายใจตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้น
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ